วันนี้ไอซิกเล่นไม่ออก ดาวหนึ่ง ดาวสองมา ยิงไม่โดนเลยว่ะ ดาวหนึ่ง มา หมด ดาว โอ้ยโอ้อะไรวะเด้งเด้งไม่ตาย บักนี้กัน ชอบชุบนี่ ดาว โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคนดูที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้ไม่อยู่พี่ครั้งนะครับพี่ซิกนะครับก็วันนี้พี่ก็จะมาหนึ่งสี่กับแชทโลกนะครับก็จะเป็นไงนั้นก็ควรทุกคนฝากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยดีกว่านะครับไปไปดูกันเลยโอเคครับผมเราก็เข้ามาอยู่ในเกมที่เรียบร้อยนะครับก็ อันนี้ก็เป็นหนึ่งสี่นะคนดูมามา พี่ก็ทำตามที่คนดูบอกนะครับมาหนึ่งสี่ให้ดูนะครับก็ ถ้าแพ้ก็ไม่ว่ากันนะคนดูเพราะมันหนึ่งสี่อ่ะคือพี่ยังไม่เคยฝึกหนึ่งสี่เลยนะพี่เคยฝึก แค่ หนึ่งสอง หนึ่งสี่มันต้องระวังหลายทาง มันมีพวกหลอยเยอะ มันก็ยิงเราไม่โดนเราก็ยิงมันไม่โดน ฮะ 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 โอ้โดนนะเราโดนสกอร์แรกอีกแล้ว <laughs> โดนสกอร์แรกทุกคลิป ต้องให้เขาเปิดหัวก่อนไม่รู้มันเป็นอะไรมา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 ต่อจากนี้แหละ ที่จะให้เขาได้แค่หนึ่ง โอ้ ฮะเฮ้ยมันเวอร์จังวะตอนดึกๆมันมีแต่คนเวอร์เวอร์ไปเฮ้คนดูมีแต่คนเวอร์เวอร์วะคนดูเราเอาไงดี <laughs> แม่งเอ้ยวันหนึ่งสี่ไม่เจอแต่คนเวอร์เวอร์วะ แต่ฝั่งนู้นออกแน่เลยถ้ามันไม่ได้เล่นกัน ยิงไม่โดนเลย วันนี้เป็นไร วันนี้ไอซิกเล่นไม่ออก ดาวหนึ่ง ดาวสองมาดิ ดาวหนึ่ง มา หมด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 มามา มาอยู่ว่ะคนดูมาอยู่ว่ะ เอาเรื่องเว้ยหนทางในการหนึ่งสี่ของเรา มันเพิ่งถึงจุดเริ่มต้นไง อย่าบอกนะมันออกโอ้มันออกสองเลยคนดู ดาว มาหมด โอ้มันออกสองอะคนดูเหลือสองสองแล้วไหวนะคนดูสองสองนี่เบสิกพื้นฐานทำไมคนเข้ามาเล่นมันชอบออกอันนี้พี่ก็แชทโลกจริงๆนะคนดูไม่ไม่ได้พูดเล่นนะ พี่สร้างห้องแล้วพี่ก็ให้เขาเข้ามา น่าจะใช่ ดาว บักนี้กันเลยมัน ชอบชุบนี่ ดาว อะไรวะไม่แดงไม่ดาวได้ไง ฮะอะไรอ่ะยิงแดงๆไม่ดาวโอ้ ว่าแล้วทำไมไม่ดาว skill เพิ่มเลือดเต็มพิกัด เต็มเม็ดเต็มหน่วยโอ้ยมันไม่เอา skill highlight มาเล่นนะคนดูโอ้ว่าแล้วทำไมแดงๆไม่ตายสักทีเต็มพิกัดเลยนี่ว่าแบบนี้ดูดิ ทั้ง อี พี ทั้งเพิ่มเลือด ได้ เอา เอา หมด เอาตึงเลยเอาตึงเลย ขออนุญาตเอาตึงก่อนเลย เอาตึงเลยอ่ะเอาตึงเลยอ่ะ คนดูคิดว่าไงอ่ะคิดว่าพี่คมเปล่า ใครคิดว่าพี่คมบวกหนึ่งเลย แต่ถ้าใครคิดว่าพี่ไม่คมบวกสอง ในมิ่น เหมือนเดิม เรา ไม่ได้ มา มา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  คนดูคิดว่าพี่ชนะไหมเอ้าถ้าคิดว่าพี่ชนะก็คอมเมนต์ว่าพี่ชนะแน่ แท้ๆนะ พี่อ่านทุกเม้นต์นะคนดูใครเม้นต์อะไรพี่อ่านหมดนะครับก็ เม้นพูดคุยกันได้นะคนดูบางทีพี่ก็อยากตอบอ่ะก็ตามไม่คิด <laughs> ไม่มีใครเม้นคุยกันเลยอ่ะแต่บักนี่ดาวมันวิ่งไปชุบ ตอนที่ไม่ได้อัดคลิปอะเจอแบบพวก พวกมันชอบพอพี่ตกลงไปข้างล่างแล้วมันก็ยิง เออโอ้ยโดนเลยว่ะ อุ้ยคนดูสี่สี่เอาดี ขอปิดสกอร์เลยแล้วกัน เดี๋ยวคลิปมันจะยืดเยื้อนะคนดู เฮ้ย มา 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 คมจัดอะให้คมจัดอะ พันติดตามแจก BlueStacks กับการตั้งค่านะคนดูใครอยากได้ก็ ช่วยกันกดติดตามให้ถึงพันนะครับตอนนี้ก็จะถึงพันแล้วแค่ ร้อยกว่าอีก จริง แหมช่วยกันกดติดตามเดี๋ยวพี่มาแจกเลย พันผู้ติดตามแจก ตั้งค่าแต่ใช้ได้แค่คอมนะใครเล่นคอมใช้ได้นะครับ อันไม่ใช่การตั้งค่ามือถือ โอ๊ย มาว่ะสองสกอร์สุดท้ายคนดู ใครจะเป็นผู้ชนะใน คลิปนี้ ตั้งไอวอล เนี่ยเมาส์เมาส์มัน เมาส์มันเออเออนะคนดูเป็นไรไม่รู้ มันเหมือนเรากดเร็วเกินแล้วมันเออ พี่จะกดแต่ละทีพี่ต้องบรรจงกด มา มา ให้คมคมเฮ้ย โอ้ย ยิงยากโอ้ยอะไรวะดึงไม่ถึงเออมา เนี่ยพอมันหันซ้ายเนี่ยมันไม่ค่อยไป แต่ถ้าหัน หันขวาโคตรเร็ว โอ้ยไม่ดาว โอ้โดนอุ้ย คนดู สกอร์สุดท้ายใครจะได้ โอ้ถ้าตัวเมื่อกี้มันตายนะมันแบบ นี่เดียว แต่มันไม่ตายอ่ะเข้าหัวละสองร้อยเจ็ดสิบ ถึกเกิน มันเอา skill ถึกมาเล่นอ่ะ มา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 คนดูช่วยกันกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่หน่อยวะ สกอร์สุดท้ายนี่ พี่จะเอาชัยชนะมาฝาก เรา มาเรา เฮ้ย มา ชนะว่ะคนดูคิดไง โอ้ยมาดิ ถึงว่าน่าจะตึงเครียดแต่ก็ชนะ จัดไปยี่สิบห้าหัวคิดว่าไงคนดู โอ้ ว้าว โอเคครับผมก็จบคลิปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่กันด้วยนะครับก็วันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับไปแล้ว บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเจอกัน